ชำระเบี้ยประกันง่ายๆ ผ่าน Application ไทยประกันชีวิตกันค่ะ เข้าเมนูชำระเบี้ยนะคะ ปกติก็จะอยู่ที่หน้าหลักค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วก็เลือกรายการที่จะชำระค่ะ เลือกวิธีการชำระเงินค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเป็น Mobile Banking เป็นเคาน์เตอร์จุดชำระเงิน แล้วก็บัตรเครดิต ถ้าแบบประกันไหนที่ไม่สามารถชำระด้วยบัตรเครดิต ตรงนี้จะเป็นแถบสีเทานะคะ เราลองมาดูตัวเคาน์เตอร์เซอร์วิสกันค่ะ ก็จะมาเป็นบาร์โค้ดนะคะ เราก็จะไปที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสที่ทำการไปรษณีย์หรือแม้กระทั่ง Big C นะคะ ถ้าเราเลือกด้วย Mobile Banking ก็จะขึ้นมาเป็น QR Code ค่ะ อันนี้เราลองดูว่าถ้าเป็นกสิกรนะคะ ก็จะอยู่มุมขวาล่างค่ะ สแกนรับนะคะ แล้วก็เลือกภาพขึ้นมาค่ะ เมื่อเลือกแล้วเราก็ชำระได้เลยค่ะ ถ้าแบบประกันนั้นสามารถชำระด้วยบัตรเครดิต เราก็กดที่บัตรเครดิตนะคะ ก็เลือกรายการที่เราจะชำระเหมือนเดิม กด Pay Now ค่ะ แล้วเราก็จะกรอกรายการเหมือนซื้อของออนไลน์เลย เมื่อชำระทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ ให้มาดูที่ประวัติการชำระเบี้ยค่ะ ก็รอรับใบเสร็จที่บ้านได้เลยค่ะ